ดีค่ะ วันนี้เรามาหาหน่อไม้นะคะ เจอแล้ว
จ้า มื้อนี้เฮามาหาหน่อไม้จ้ะ มาหาหน่อไม้เจอแล้ว หน่อไม้ไฟไหม้ เหลือตาเขาเจ้าพี่น้อง เห็นบ่ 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 นี่จ้า หน่ออ่อนๆ เลย นี่หน่อหนึ่ง พู้นจ้า หน่อหนึ่ง ไปเก็บกันเลยนะจ้าเนาะ อ่ะ ถือกล้องให้แม่หน่อย โอเค นี่เอาหน่อนี่ก่อนเลย นี่ โอ้โอ้ ทางตาข่อย โอ้ย นี่
เอาไป นี่เต็มกะต่าเลยค่ะ
เต็มกะต่าเลยอ่ะ
นี่ มาลงเลย โอ้โห
ไม่เห็นอยู่เลย มาหาหมู่บ้านมาก่อนนี่เลย
อุ้ย หน่อเล็กมากเลย มา นี่
นี่จ้า ป่าหน่อไม้ หาหน่อไม้ไฟไหม้ พอได้กินจ้ะ
แม่ อันนี้แม่คือบ่เอา
นี่แม่เจอแล้วนี่ เจออีกแล้ว จะเห็นปะ นี่ ไปหาเอาแมว แมว เห็นปะ อันน่ะ
เห็นปะ อ๋อ อุ๊ย นั่นเลย นั่นละ
วางไว้กะต่าน่ะ
เออ ไม่ มันข้ามอะ
ไหนโชว์หน่อยสิ โชว์หน่อย ว้าว คือเฮ็ดปากสั่น
ได้อีกแล้วจ้า หน่อหนึ่ง สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ